สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ วันนี้เป็นบุญผะเหวดเทศมหาชาติกุ้มเขาใหญ่กอพระไส้ข้าวเปียกครับพี่น้อง ได้ จ้างพระเทศมาเทศในงาน บุญผะเหวดครับสิบสามกัณฑ์พันพระคาถาครับพี่น้องเทศเกี่ยวกับเรื่องของ พระเวสสันดรชาดกครับก่อนเป็นพระพุทธเจ้า ทีมงานพี่น้องเพิ่นมาถวายเพลเพิ่นก็ทำการสีสังมังคลายาจะมีอยู่กินข้าวอยู่ ประกอบกับทีมงาน ติดตั้งเครื่องเสียงครับ ของ พระเทศเสียงที่เพิ่นที่พระอาจารย์ได้มนต์มานะครับที่ได้มาเทศใส่บุญของเขา กำลังจัดเตรียมเครื่องเสียงจัดเซตวางเสา ครับเอาบรรยากาศไปเบิ่ง ระบบเสียงเพิ่นนะ บ่ธรรมดาว่ะใส่รถตู้มา รถก็หลายคันครับรถสามคัน เอาเลยครับ มี พี เอ มีมอนิเตอร์ครับ เดี๋ยวพาไปชม อุปกรณ์เหมือนกัน โอ้ reverb ครับ reverb สุดยอดสุดยอด ไมโครเวิร์บ Alesis โอ้ รุ่นเดียวกันเปิดด้วยนะ เอฟเฟกต์เอ็กโค ทีมงานมือซาว กำลังลงอยู่ โอ้ ตัวเดียวกันเบิดเลย มิกยามาฮ่า ตอนนี้อยู่ในเขาวงกตครับ เขาวงกตพระเวสสันดรชาดก กำลังจัดเตรียมสถานที่ เทศสิบสามกัณฑ์พันพระคาถา <laughs> นั่งรถเห็นบ่ นั่งรถ เหยียดแข้งเหยียดขาบ่เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ เพิ่นไม่เป็นหยัง บ่ลงเฟซดอก ตัดออกไปใกล้ดอกฮะตัดมองเหยียดขาออกใกล้ดอก อืม ขอท่าขอท่า สุมือนี่พัฒนาครับ มีเครื่องเสียงมาพร้อม เขาเรียกว่าพระ มีระดับ เอ่อ เอิ้นว่าเอิ้นเป็นธรรมาสน์เนาะ ธรรมาสน์ละ ห้าพันบาทนะครับ เทศสามธรรมาสน์ครับ สิบสามกันพันพระคาถาอยู่ในเขาวงกตบุญผะเหวดเทศมหาชาติกุ้มข้าวใหญ่ก่อพระสายข้าวเปลือกครับ วัดดอนกู่หมู่ที่ห้าตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับบ้านผมเองนี่แหละ ส่งเสียงดังบ่ได้แต่ไม่ออกตื่น เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไมค์ จะใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็น Alesis นะครับไมโครเวิร์บ สี่ อย่างไร นี่ครับผู้เฒ่ามารอฟัง เทศสิบสามกันพันพระคาถาด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธา ของ การฟังเทศครับอานิสงส์การฟังเทศเพิ่นก็ว่าได้บุญหลาย นะครับได้อานิสงส์ของบุญ เอานั่นก็ได้นะ ถอดปลั๊กพัดลมนั่นก็ได้อีพอ ถอดออกรถ จัดเลยอันใดสะดวกสบายเฮาทื่นรถ เอา เตรียมเรียบร้อย เตรียมการเรียบร้อย การเทศเสียงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวผมไปหาสายยางเขาเด้อ บอกคนเอาสายยางให้
อันนี้เขาสิตั้ง ตั้งเองไง
อ่าเอาซ้ำพี่บ่หน้ามา พี่เลยบ่จำบังเลยบ่
บ่เอามันหลายโพดนี่เอานี่ก็ได้หรอกปีกายนี่จนว่านั่นก็บ่อันพากันเอาถิ่มจนว่าเย็นฮอดปีนี้
เดี๋ยว โอ้ของดีเนาะ
เอาอันที่มันบ่เหลือน่ะเพราะว่ามันเป็นแค่นี้ค่ะ
อย่างก็อ่างน้ำมนต์สิบสามกันพันพระคาถา
เนี่ยสิบสามกันเนี่ย
อ่า
สิบสามกันพันคาถา
เทียนเทียนชั้นดีท่านว่า
นะ
คัดพิเศษว่าท่าน
ใช่เอาเพียงเพิงดีเบิดเลย
อ่า อ่าเพิ่งดีเพิ่งดี
อ่า
พุทธคุณดีนักแล นี่ละ
ใช่เอาเพิงดีไปสีย่างนั่นเลยว่าได้นั่นเลย
บ่ให้มีเปรี้ยวมีแมงเค็ดอย่างดีคัดอย่างดี
ใช่ ใช่ เอาไปเฮ็ดน้ำมนต์อยู่เทิงอันอันที่โบสถ์เขานั่นก็สีเพิ่น
อันนี้เตี๋ย
สีที่เพิ่งดีแล้วมีสามคู่คู่ค่าเนี่ยมีแต่คู่ใหญ่ๆเลย
โอ้อันยาวๆนั่นเตี๋ย
เออแม่สีเพิ่น
หายากครับอันนี้บ้านโบราณแท้ๆ บ้านโบราณสืบทอด วัฒนธรรมประเพณีฮีสิบสองของสิบสี่ ฮีดีของเกียงสร้างไว้ให้พี่ให้น้องฮักแพงสามัคคีกัน อืม เป็นบุญเป็นกุศลให้พี่ให้น้องทุกผู้ทุกคน นำเบิงนำแยงนำฝากนำต้อนให้ลูกให้หลาน สืบนอเทียนแนวไป ผู้ สืบนอเทียนแนวจากที่จำได้บ่ได้ดอก ได้น้อยนึงก็ยังดี คนซื้อมือนี่คือจำได้ตั้งแต่แห่เขาพันก้อนละ อ๋อตึงตึงขึ้นก็ลุกขึ้นฟ้อนแล้วเนาะ
บอกได้ยินบอกผู้ใหญ่ คันว่าได้ยินเสียงตึ้งก็สิบ่หลายปานใด
เออ ตึงกับมันมีน้ำอมฤตน้อยนึง ผมก็จัดน้ำอมฤตให้เมื่อเช้านะ ก็ได้หลาย
ตึ้งมันหลายเลย
อืม
บ่หลาย
อืมแต่สมัยตีข้องนั้นไม่ค่อยหลายปานใด สมัยนี้ รุ่นใหม่ ปรับไปหาไป ให้มัน คือให้มันคล่อง เข้าเข้าวงกตแล้วออกบ่ได้ อากีดี นี่ครับพระอาจารย์มาจาก หลายหม่องหลายบอนเพิ่นเตรียมเครื่องเสียงได้แล้วจากน้อยรอเทสระบบครับ เทสระบบเสียงแล้วดีเทศ พระเวสสันดรสาดกเนาะสิบสามกันพันพระคาถานี่คือ อันนี้คือเทียนสิบสามกันนะครับเพื่อที่เทศ กันหนึ่งเพิ่นก็ได้จุดเทียนหนึ่งที่เป็นน้ำมนต์ให้พี่น้องมา เอาไป ซิดไป ใส่บ้านใส่เมือง นะครับใส่หลังคาบ้านหลังคาเมืองใส่บ้านเพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีเอาความสิริมงคลใส่บ้านครับนี่ อันนี้ก็ที่เป็น อ่างจอกอ่างเนี่ย ที่ กันหาสาลีเพิ่นลงประเด็นแต่เก่าสมัยเก่า อืม ซอยกันเบิ่งซอยกันแย้งครับหนักซอยหาบหยาบซอยดึง หลายคนหลายได้หลายไม่ได้อยู่เฮียนงามเพิ่นว่า อ่า นี่ครับอันนี้คือเชียงเสียงของหลวงพ่อ ไม่ยังไงนะ นี่ครับ สุดยอดอีหลี ซึ่งมื้อนี้เพิ่นเตรียมของมาพร้อมหลวงพ่อก็ได้ เพราะว่าเพิ่นต้องอิงมาตรฐานของเพิ่นนะครับอิงมาตรฐานคือระบบเสียงของเพิ่นเป็นเสียงของเพิ่น นะครับตามใน YouTube ตามใน Facebook ตามในเพจของเพิ่น นะครับ พี่น้องคิดว่าตั้งแต่เพิ่นที่บ่เอาเครื่องเสียงมาเพิ่นเอามาครับ เพราะว่า มาอาศัยน้ำบ่อหน้าบ่ได้เดี๋ยวเครื่องเสียงบ่ดีก็ว่าเสียงเจ้าของบ่ฮ้องอีกนะครับ อืม ซึ่งมื้อนี้เพิ่นเพิ่นมีมาให้ของเพิ่นพร้อมนะครับ เอามาเอาบุญนำกันกับพี่น้องบ้านดอนกูด้วยครับฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนครับมื้อนี้อยู่ในเขาวงกต เขาวงกตนะครับของ บุญผะเหวดเทศน์มหาชาติกุ้มข้าวใหญ่ก่อพระทรายข้าวเปลือกของวัดดอนกุ่มหมู่ที่ห้าตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดกับฮีตสิบสองของสิบสี่ นะครับรักษาไว้จันลงไว้ให้พี่น้องเอาฮักแพงสามัคคีกันครับ เอาใต้คลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆกันหมานร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ทำพาบอกได้คือเก่าสวัสดีครับ